J-HERO Channel ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับวันนี้พบกับคารมคมคายนะครับผมแอดมินอุเมโกะแล้วก็คู่หูของผมเช่นเคยนะครับดีเจต๋องนะครับ
สวัสดีครับดีเจตองตะกี้นากะครับผม
วันนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันนะครับก็คือความประทับใจของ supersentai ในยุคเก่าและยุคใหม่นะครับซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะไม่ได้เล่าทุกเรื่องนะครับจะเล่าเฉพาะขบวนการที่เราผ่านมาในช่วงชีวิตหนึ่งตั้งแต่รู้จัก supersentai นะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเป็นความชอบส่วนตัวของเราเองนะครับอย่างผมเนี่ยโตมากับขบวนการเทอร์โบเรนเจอร์นะครับซึ่งในยุคนั้นน่ะผ่านการดูการ์ตูนที่เป็นสองมิตินะครับหรือว่าการ์ตูนลายเส้นเนี่ยเราก็จะรู้จักเฉพาะว่าแบบนี้คือการ์ตูนแต่ว่าเราไม่เคยดูการ์ตูนที่เป็น live action นะครับก็คือการ์ตูนที่มันมีคนแสดงซึ่งหนังโทคุซัตสึเนี่ยมันก็เป็นจัดอยู่ในหมวดหมู่การ์ตูนเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นหนังแปลงร่างขายเด็กๆนะครับมีห้าคนนะครับเรายังเรียกขบวนการห้าสีอยู่เลยเมื่อก่อนเราจะไม่เรียกหรอก supersentai อะไรแบบนี้นะครับแล้วใครที่ผ่าน supersentai มานะครับก็จะไล่ดูไปเรื่อยๆที่มันมีเท่าที่เราให้ดูนะครับในยุคนั้นไม่ว่าจะเป็นผ่านทางม้วนวิดีโอหรือไม่ก็ทางทีวีนะครับในช่วงนั้นซึ่งจูเรนเจอร์เนี่ยก็เป็นที่รู้จักของหลายๆคนซึ่งผมพูดได้เลยว่าใครที่รู้จักคำว่า supersentai เนี่ยแล้วไม่รู้จักจูเรนเจอร์เนี่ยถือว่าแปลกนะครับเพราะว่าจูเรนเจอร์เนี่ยมันดังในช่วงนั้นแล้วก็ทุกคนเนี่ยต้องผ่านตากันมาไม่ว่าจะเป็นในช่วงวัยเด็กในช่วงอายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับจูเรนเจอร์ทุกวันนี้มันก็ยังเป็นที่รู้จักอยู่นะครับซึ่งเสน่ห์ของขบวนการห้าสีเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่ามันเป็นฮีโร่ที่เป็นแบบกลุ่มนะครับแต่ละคนเนี่ยก็ดู supersentai ด้วยเหตุผลที่ต่างกันนะครับบางคนเลือกดูเพราะนักแสดงบางคนดูเพราะหุ่นเท่บางคนดูเพราะอุปกรณ์แปลงร่างดูเพราะดีไซน์ดูเพราะเนื้อเรื่องนะครับซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งจนถึงปัจจุบันนี้มันผ่าน supersentai มาหลายเรื่องนะครับตัวเราเองก็เลยโตขึ้นไปด้วยนะครับการดู supersentai เนี่ยมันก็ทำให้เรามีมุมมองที่เปลี่ยนไปกับมันนะครับอย่างผมเนี่ยถ้ามีคนถามว่าชอบ supersentai เรื่องไหนมากที่สุดเนี่ยผมตอบไม่ได้นะครับแม้ว่าจะเป็นเดกะเรนเจอร์ที่ผมชอบมากๆเนี่ยมันก็ยังมีจุดที่มีข้อติอยู่นะครับบางเรื่องเนี่ยก็ก็ดีในบางส่วนของเดกะเรนเจอร์ด้วยซ้ำนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าแต่ละเรื่องเนี่ยสนุกแล้วก็มีเสน่ห์มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองไม่เหมือนกันนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า supersentai แต่ละเรื่องเนี่ยมันก็มีลายเซ็นของมันเองนะครับซึ่งเราเรียกว่าฮีโร่แบบกลุ่มแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีมากกว่าหนึ่งคนทำให้ทุกวันนี้เรามองว่า การดูซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นทีมมันสนุกสำหรับเรานะครับซึ่งมันจะไม่เหมือน kamenrider ที่เราโตมากับถ้าถ้าใครโตมาก็แบบยุคโชวะเนี่ยไรเดอร์มันจะเริ่มแค่ตัวเดียวแล้วมันก็จะมีตัวนี้ตัวเดียวไปเลยหลายๆตอนจนจบด้วยซ้ำนะครับซึ่งมันจะต่างกันกับการดู supersentai นะครับที่นอกจากมันมีนะครับสามคนห้าคนการดู supersentai มันก็เลยเป็นความประทับใจหนึ่งของผม
ก็ต้องบอกว่าตามมาตั้งแต่ยุคที่ยังยังจำความไม่ได้เลยครับผมก็คือช่วงช่วงที่จำความได้ก็คือมีเป็นยุคที่มีม้วนวิดีโอเต็มบ้านแหละก็คือพ่อพ่อแม่ซื้อมาให้เอาไว้ไปดูก็คือเรื่องเรื่องที่ดูช่วงนั้นหลักๆก็จะมีมีจูเรนเจอร์มีไดเรนเจอร์คาคูเรนเจอร์โอเรนเจอร์เจ็ตแมนแล้วก็มีย้อนเก่าๆมีมีไฟแมนเทอร์โบเรนเจอร์อะไรราวๆนี้ครับผมแต่ที่ที่ที่หยิบมาดูบ่อยๆแล้วก็แบบที่แบบมีมีญาติข้างบ้านแบบมานั่งดูด้วยกันเงี้ยหลายๆเสียงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจูเรนเจอร์เนี่ยสนุกสุดเป็นเรื่องที่แบบอ่าอยู่ในความทรงจำมากๆเลยก็แล้วด้วยด้วยดีไซน์มันสวยด้วยนะเป็นเป็นไดโนเสาร์อะไรเงี้ยเด็กๆเราก็จะชอบอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับมันก็เลยเป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะตราตรึงใจสมัยเด็กๆมากๆในวัยเด็กอ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นช่วงยุคยุคเนี้ยครับผมก็จะมีมีไดเรนเจอร์คาคุเรนเจอร์ครับที่ที่จะดูบ่อยๆอย่างไดไดเรนเจอร์เนี่ยเป็นแบบ
ครับ
ออกแนวจีนๆหน่อยแล้วก็จะแบบเขาเรียกว่าอะไร
มวยจีน
มันมันก็ตื่นตื่นตาตื่นใจในยุคนั้นแบบเราเราก็แบบเอออยากอยากมีแบบทักษะการต่อสู้แบบมวยจีนแบบเหมือนในหนังที่พ่อแม่เปิดให้ดูที่ไม่ใช่แบบซูเปอร์ฮีโร่เงี้ยเราก็แบบพอมาเห็นแบบในเวอร์ชันที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่มันก็ดูตื่นตาตื่นใจเป็นพิเศษนะครับแต่อย่างคาคูเรนเจอร์ที่แบบเป็นนินจามีแบบแวบไปแวบมามีสู้แบบพิ้วๆหน่อยเงี้ยมันก็จะแบบตื่นตาตื่นใจในวัยเด็กมากเลยครับพอมาถึงยุควัยรุ่นช่วงมันมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่ผมผมอาจจะไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่แล้วก็กลับมาตามอีกรอบนึงครับผมพอพอมาเป็นเป็นยุคยุควัยรุ่นเนี่ยก็จะเป็นยุคแบบที่กลับมาดูอีกรอบนึงก็จะเป็นช่วงกาโอเรนเจอร์เฮอริเคนเจอร์อะไรประมาณนี้ครับแต่แต่เรื่องที่แบบผมผมชอบมากๆเลยในยุคนั้นก็คือจะเป็นมาจิเรนเจอร์ครับผมด้วยความที่อ่าผมเป็นคนที่ชอบฮีโร่สไตล์แบบอภินิหารเวทมนต์อะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับก็เลยเหมือนสนสนใจเรื่องนี้เป็นพิเศษตั้งแต่เปิดตัวและด้วยความที่ดีไซน์มันก็ค่อนข้างค่อนข้างจะสวยงามด้วยแล้วก็อ่าอะไรวะอะไรเพลงเพลงเพลงประกอบก็ค่อนข้างจะเพราะด้วยตอนนี้ฟังครั้งแรกนะครับแต่พอพอดูมาเรื่อยๆก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะติดมากนักแสดงก็ดูแบบเข้าเข้ากับบทดีเนื้อเรื่องก็สนุกมาจิเรนเจอร์ก็เลยเป็นเป็นเรื่องนึงที่ผมชอบมากๆเลยครับผมช่วงหลังๆมันจะเป็นเป็นเรื่องอ่าเป็นเป็นยุคที่การขายของเล่นมันเริ่มจะแบบโหมกระหน่ำมากขึ้นแล้วก็เป็นยุคยุคที่เราเองก็เริ่มมีทุนทรัพย์ด้วยทุนทรัพย์ที่เราเริ่มจะไปซื้อของเล่นมาไว้สะสมนี่ครับจะบอกว่าช่วงช่วงหลังๆผมอาจจะแบบเอ็นเอ็นไปทางไรเดอร์นิดหน่อยนึงแต่ก็ยังตามเซนไตอยู่ตลอดครับผมซึ่งเรื่องที่ทำให้ผมแบบอ่ากลับกลับมาสนใจ supersentai แบบมากมากกว่าไรเดอร์เลยปีนั้นก็คือผมสนใจ อ่า คิวเรนเจอร์เป็นพิเศษครับผม
อ่า
คิวเรนเจอร์อาจจะเป็นธีมอวกาศแล้วก็ดีไซน์สวยงามแล้วก็เปิดตัวมาทีเดียวเก้าคนเลยอย่างเซนไตส่วนใหญ่จะเปิดตัวมาประมาณสามคนห้าคนนะครับไม่ไม่เกินนี้แต่พอพอมาเป็นเรื่องเนี้ยเปิดเปิดตัวมาทีเดียวเลยเก้าคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันมันดูแบบแหวกแหวกขนบจากเซนไตเดิมๆที่เราดูมาตลอดตั้งแต่เด็กๆแล้วอ่าช่วงแรกๆอาจจะแบบเนื้อเนื้อเรื่องอาจจะยังไม่ได้สนุกมากแต่แบบพอดูไปเรื่อยๆก็แบบมันจะค่อยๆทวีคูณความสนุกไปเรื่อยๆแต่โดยตัวละครแต่ละตัวของของในเรื่องเนี้ยแต่ละตัวจะมี character เฉพาะที่แตกต่างกันที่แบบตัวอ่าแต่ละตัวจะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันมีความเป็นตัวเองในแบบของตัวละครตัวนั้นๆแล้วก็มีแบบมี อะไรว่าประวัติภูมิหลังของแต่ละตัวละครที่มีเสน่ห์ในของของแต่ละตัวละครเองครับเลยรู้สึกว่าซีรีส์เนี้ยเป็นซีรีส์ที่ตัวละครทุกตัวมีเสน่ห์หมดทุกตัวมีความจำเป็นกับเนื้อเรื่องแล้วก็เนื้อเรื่องสนุกเลยทำให้ผมชอบเรื่องนี้มากๆอีกเรื่องนึงครับผม
อ่านี่ก็เป็นเป็นความประทับใจตั้งแต่ในช่วงวัยเด็กเราก็เล่าความประทับใจช่วงวัยเด็กจนถึงปัจจุบันนี้แล้วคนที่เขาผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเอ่อ
ครับ ครับ
J-HERO มันเป็น channel แบบฟังได้ทั้งแฟนโทคุและแฟนการ์ตูนและขาจรนะฮะอยากให้แนะนำคนที่มาฟังรายการหน่อยว่าเฮ้ยเขาเนี่ยไม่เคยสัมผัสเลยขบวนการห้าสีนะ supersentai เลยเนี่ยลองป้ายยาคุณผู้ฟังสักสองเรื่องเลยก่อนที่ว่าแนะนำคุณผู้ฟังหน่อยฮะ
อ่าเรื่องแรกก็คือเรื่องเรื่องที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยแล้วกันครับผม คิวเรนเจอร์ครับผมขบวนการผู้พิทักษ์อวกาศ คิวเรนเจอร์เขาเรียกว่าอะไรมีความผจญภัยเล็กๆน้อยๆคือเขาจะแบบเหมือนไปสู้ที่ดาวดวงนู้นทีดาวดวงนี้ทีอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะแตกต่างจากเซนไตเรื่องอื่นๆที่แบบอาจจะปกป้องอยู่ที่ดาวโลกอย่างเดียวสไตล์เนี้ยอาจจะเป็นสไตล์ที่อาจจะเข้าถึงคนทั่วไปได้ก็คือแบบคนทั่วไปอาจจะแบบมาแวะดูสักตอนสองตอนอะไรอย่างนี้ไม่ไม่ได้ตามดูทุกตอนก็สามารถดูได้ครับผมก็เลยคิดว่าอาจอาจจะเป็นเรื่องที่คนทั่วไปอาจจะแบบแวะแวะมาดูได้สักนิดนึงแล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากจะแนะนำก็คืออ่าคิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่หลายๆคนน่าจะชอบแหละก็คือขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์ครับผม
อ่า อ่าโกไคเจอร์
คือเป็นเป็นเรื่องที่จะออกคือเป็นเรื่องที่อ่าเป็นตอนนั้นเป็นฉลองครบรอบสามสิบห้าปีของ supersentai นะครับแล้วก็มีการดึงเอาตัวละครเก่าๆกลับมาด้วยซึ่งอันนี้ถ้าถ้าเกิดใครไม่เคยดูอาจจะจะไม่ได้อินกับการที่มีตัวละครเก่าโผล่มาเท่าไหร่แต่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นกิมมิคที่ทำให้แบบคุณสนใจว่าแบบเอ๊ะเซนไตเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะครับตัวละครตัวนี้ก่อนหน้านี้เคยเป็นอะไรมาก่อนอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็คิดว่าโกไคเจอร์เนี่ยนอกจากมันสนุกในตัวมันเองด้วยมันทำให้เราอยากกลับไปดูเรื่องเก่าๆด้วยครับผมซึ่งคิดว่าอันนี้มันอาจจะปลายยาให้คนที่ไม่เคยดูอาจจะอยากอยากกลับไปดูเรื่องเก่าๆด้วยก็ได้ครับผม
อ่า เพราะว่าเชื่อเชื่อเถอะว่าเด็กที่เกิดมาในยุคเฮเซเนี่ยพลาดหลายเรื่องพลาดพลาดยุค
ใช่ ใช่ครับ
อะไรเอ่อเซไตในยุคโชวะไปหลายเรื่องซึ่งเขาเห็นว่าอันนี้ตัวอะไรวะมันจะเกิดขึ้นเสมอเลยสำหรับโกไคเจอร์ที่เวลาใช้เรนเจอร์คีย์ใช่ไหมเปลี่ยนร่างอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อันนี้ก็เป็น เรียกได้ว่าความประทับใจนะครับของ
ครับ
เราสองคนที่ถือว่าผ่าน supersentai มาแล้วก็ยังเชื่อแล้วก็ยังหวังอยู่ว่า supersentai เนี่ยมันจะมีทุกปีนะครับแล้วก็เห็นการพัฒนานะครับแล้วก็เสน่ห์ของมันอยู่เรื่อยๆในหลายๆแบบนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้
ครับ
เรื่องราวที่พวกเรามาแชร์ให้กับคุณผู้ฟังนะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ทาง J-HERO Channel นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรายการคารมคมคายด้วยนะครับวันนี้ผมกับ ดี เจ สองต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกับใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ